โอ้ย เป็นจั่งใดเนาะ ผู้ไปหาหมอนี่เนาะ เอ้า ตุยยากอยู่ตัวนี่ เว้าถึงปุ๊บมาปั๊บ เอ้า เฒ่า เจ้าบ่มีเงินค่าวินมอเตอร์ไซค์ติ เจ้าคือบ่ขี่รถมา เจ้าคือย่างเอา
โอ้ย ข่อยอยากออกกำลังกายนั่นล่ะเฒ่าเอ้ย
โอ้ มาขยันหยังเนาะมื้อนี้เนาะ บ่เมื่อยติพ่อ
เมื่อยอยู่แล้ว ไปหาหมอเทื่อใดก็มีแต่เรื่องแต่ราว
อ้าว ข่อยลืมถามข่าว หมอว่าจั่งใดเกาะ หมอว่าจั่งใดเนี่ยอีพ่อ
บ่คือเก่า บ่ดีขึ้นเลยเฒ่า
ฮะ
บ่คือเก่า
บ่ดีขึ้นเลย
บ่ดีขึ้นเลย
โอ้ยเนาะ หมอว่าจั่งใดแน่
หมอให้เซา
ให้เซาหยัง
แนวข่อยมักนั่นแหล้ว โอ้ย บ่น่าไปหาเลยวะ
อีหยังล่ะแนวเจ้ามักน่ะ
ก็บักสองสาวนั่นเด้
โอ้ย เฒ่า
โอ้ย
เจ้าต้องเชื่อหมอเด้อ ป๊าด หมอผู้นี้แหม คือเว้าดีแท้วะ คือบอก
ดีอยู่แล้ว
ป๊าด ข่อยอยากจับมือซิกแฮนด์จักบาทเด้เนาะ ป๊าด เฒ่า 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 เจ้าต้องเชื่อความเพิ่นเด้อ เพิ่นบ่ให้กินเจ้าก็อย่ากินเด้อเฒ่าเด้อ หมอน่ะเขาเรียนมาเด้เฒ่า หมอน่ะเขาเรียนมา เขาสิรู้เบิด อันใดผิดโรคบ่ผิดโรค อันใดกินแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกาย อันใดกินแล้วบ่มีประโยชน์ต่อร่างกายนี่ จั่งซี้เลย หมอเขาเรียนมา คันบ่ซั้นเขาบ่มีหมอดอก เพราะฉะนั้นหมอเว้าหยังมาปุ๊บ เจ้าต้องฟังความเพิ่น อย่ายิ้ม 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 เจ้าต้องฟังความเพิ่นเด้อเฒ่าเด้อ เจ้าต้องเป็นผู้ฮู้ผู้ดี เจ้าต้องฟังความเพิ่น คันถ้าเจ้าบ่ฟังความเพิ่นแม่นบ่
ถามจักคำหนึ่ง ตอนมึงคลอดออกมาเนี่ย แม่มึงเอาเขียดตีปากบ่ มึงก็เว้าดูแท้ เออ มึงก็บ่ให้กูเว้านำแน่ โอ้ย
เจ้ามาเมื่อยๆ เนาะ บ่อยากจะเว้าหลาย
หมอก็ให้ข่อยเซาแล้ว
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ ดีแล้ว
เซาบักสองซาวเนี่ย
โอ้ย มาพอใจเถอะเนาะ โอ้ย ข่อยอยากเห็นหน้าหมอคนนี้เด้ ข่อยสิไปซิกแฮนด์กับเพิ่นจักบาท
หาเพื่อนเนาะ
ดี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 
มันดีอยู่แล้ว
ต้องฟังความ
สำหรับร่างกายข่อยนะมันดีอยู่ สำหรับข่อยมันบ่เท่าใดดอก แต่อันเฒ่าเอ้ย
เออ
แต่ข่อยดีตนเจ้าติล่ะ
อ้าว สิมาดีตนข่อยหยัง เจ้ารู้บ่ การที่เจ้าบ่กินบักสองซาวนี่ เงินในกระเป๋าข่อยนี่เต็มเปี้ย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 เลยล่ะเฒ่าเอ้ย บ่มีบินบ่มีบานเลย เงินในกระเป๋านี่ยังคือเก่า แล้วก็ดีต่อสุขภาพเจ้าพร้อม เจ้าบ่ต้องเป็นห่วงข่อย แม่น เจ้าบ่ต้องเป็นห่วงข่อย ห่วงเจ้าของนั่น ห่วงเจ้าของ
หมอให้ข่อยเซา
สู้ๆ นะเฒ่า สู้ๆ สู้ๆ
ข่อยก็สิเซา ตามที่หมอบอกล่ะ
ดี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 
แต่ว่าให้เจ้ารับรู้ไว้เด้อ
เออ
ว่าที่ข่อยส่งการบ้านอยู่ซุมื้อเนี่ย ที่ข่อยทำงานแบบบ่ขาดตกบกพร่องน่ะ ย้อนบักสองซาว ถ้าหมอให้ข่อยเซา การบ้านข่อยก็สิบ่ได้ส่งเลยต่อไปนี่
เฒ่า
เป็นหยัง
เจ้าอย่าฟังความหมอเป็นเด็ดขาดเลยนะเฒ่าบัด ปัดโธ่ หมอคนใดบอก หมอคนใดว่า ปัดโธ่ อยากไปเบิ่งมันแท้เนาะบาดที่นี่ เจ้าจะไปเชื่อความหมอเด้อ โอ้ เรียนมาแบบผิดๆ เด้อนี่ เรียนมาแบบผิดๆ เด้อนี่ โธ่ สิมาห้ามกันบ่ให้กินบักสองซาวได้จังใด ปัดโธ่ ปัดโธ่ เจ้าบ่ต้องไปหาอีกเลยเด้อหมอคนนั้นน่ะ
เอาจังซั่นเลยติเฒ่า
หาแต่ข่อยนี่ หาแต่ข่อยนี่ เออ
ได้เลย
เออ เงินในกระเป๋าข่อยมีเยอะ ข่อยสิซื้อให้กิน เจ้าห้ามเซาเป็นเด็ดขาดเลยเด้อเฒ่าบาดที่เนี่ย
บ่ให้เซาแล้วแม่นบ่
บ่แล้ว เรียนหยังสิไปให้เซา โอ้ย เจ้าเซาไปหาหมอคนนี้ต่อไป
ได้การ บ่ต้องไปเล่นบ่
บ่ เซา เซาตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
เยี่ยม โอเค โอ้ รู้เรื่อง
รู้เรื่องเฒ่า รู้เรื่อง
แม่
มันบ่เป็นหยังดอก แฮงกินแฮงแข็งแรง นำมันลงไปโลดเฒ่า นำมันลงไปโลด
โอเค
เออ
จัดไป อย่ารอ
เออ มาสูนแน่นอนเจ้า
โอ้ เงินหลายว่ะ
นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป เจ้าบ่ต้องไปหาหมออีกต่อไป สูนแน่นอนบัดนี้